ฉันคอยเธอ
น้องแค่อยากจะ ลองออกไปใช้ชีวิต ในแบบที่น้องอยากจะเป็นนะครับเป้
ไป หลับตา
หึ
หลับตา อืม อยากไปไหน ก็ฝันเอาเด้อ
โอ้โห ก็บ่ลงทุนจ้ะว่ะ
สักวัน เดี๋ยวปี้จะพาไป
พี่แอมพี่ก๊อปปี้ น้องติดต่อหนันไกด์บ่ได้มาหลายวันแล้วอ่ะ พี่หันหนันไกด์ก็ครับพี่แอม พี่แอม พี่เป็นยังหนันไกด์เนอะเว้ย พี่ก๊อป พี่แอมเปิ้น มาก แดน ปอน คนอื่นหายไปไหนกันหมด แล้วหนานไกด์ไปไหนนี่
บ่หัน ก็แปบ่อยู่นะครับ
บอยู่แล้วมันไปไหน
ก็ไปตีที่มึงบอกคนไปอยู่กับเขาอะ
นี่มึงมึงเป็นอย่างนี่ มึงบอกกูมาเหรอ ฮะแดน
มึงอยากมาใครหู้อย่างตอนนี้ฮะ มึงจะมาใครหู้อย่างตอนนี้ฮะ มึงไปกับเขาแล้วมันกะ
กูไปกับใครฮะมึงเล่ามันเหรอ ฮะมึงว่ามันเหรอกูไปกับใคร
มึงไปกับเหมือนนุ่มต่างชาตินั่นแล้วแล้วมึงจะปิ้งไหมยังไงแฮม
กูแค่ไปแอลไต้หวันนะแดน
เอล เค แอล ไต้หวัน มึงบอกฮู้กะ วันนั้นไกลมันฮักมึง มันฮักมึงมาตั้งแต่ละอ่อนแล้ว แล้วมึงย่ายังไงกับมัน
มึงบอกกูมาเนี่ยว่าหนันไกด์อยู่ไหน
มันมาอยู่แล้วมึงเข้าใจก่อ มึงมาอยู่มึงเห็นแล้ว มึงมาอยู่ข้าเห็นแล้วแล้วมึงมาอยู่ใครเห็นแล้ว
ฮัลโหลครับปี้ น้องไม่เอาที่ไต้หวันนะ ปี้ไม่ต้องเป็นห่วงน้องเนอะ เดี๋ยวน้องก็อยากกลับไปแล้วครับ ถ้าวันที่น้องกลับไปอ่ะ ปี้มาฮับน้องจิมได้ก็ครับ แต่อีแล้วเด้อปี้ เดี๋ยวน้องอย่าไปแอวต่อแล้วครับ ฮัลโหล ฮัลโหลปี้ ปี้นัน ฮัลโหล สัญญาณบ่ดีก็ว่าจะได้
มันมาอยู่นี่แล้ว มันมาอยู่นี่แล้ว ย้อนมึงคนเดียวเลย มึงจะไปไหนก็ไปเลย มึงจะไปไหนก็ไปเลยนะมึงจะไปก็เปิดแล้วมันบินมาอย่าง มึงไป มึงจีน้องกูแล้ว ถ้ามึงไปใจมึงไปใจน้องกูแล้ว มึงจะไปไหนก็ไปเลยมึงต้องห้องหาต้องห้องหาปีแล้วไปเลย
มึงหมายความว่าจะไหน นั่นไกอยู่ไหน มึงบอกกูได้ก็นั่นไกอยู่ไหน ใครก็ได้บอกกูคำหนึ่ง ว่านั่นไกไปไหน
ฮาจะบอกอู้แล้ว ฮาจะบูแหมแล้ว แล้วก็ฮาจะบูกับมึงแล้ว ที่นี่มีหนอนไก่ให้มึงเศร้าหาแล้ว มึงจะไปหาที่ไหนก็ไปเถอะ
ในปีสัญญากับน้อง ว่าปีจะพาน้องไปบ่ใจกะครับ ปีสัญญากับน้อง ว่าปีจะพาน้องไปบ่ใจกะครับ เจ้านางล้อมากี่ปีแล้วเนี่ยครับ นี่เจ้านางล้อจนกลายเป็นหิน ขยะคู่เหมือนกันเนาะครับเนาะมันจะต้องเจ็บปวดทรมานขนาดไหน พ่อเจ้านางใจก็ครับ พ่อเจ้านางใจก็ครับ ตีให้ผม ต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ เพราะผมเผลออู้ก็ว่าจะได้ เจ้านางก็เลยอยากให้ผมต้องทนทุกข์ทรมาน มันยังล่ำไปแล้วก็ครับ เจ้านางทนทุกข์ทรมาน ก็เลยอยากให้ลูกขึ้นหลานทุกข์ทรมานตัวเอง ได้ ได้ครับ ถ้าเจ้านางอย่างเงี้ยจะนั่น ผมก็จะขอแจ้งให้เจ้านางเนี่ย ต้องทนทุกข์ทรมาน ต้องรอคอยอยู่นี่เนี่ย มูอย่างกี่ร้อยกี่พันปี เจ้านางครับ ผมพูดแล้วครับ ว่าการเจ็บปวดจากการทรมานนั้นเป็นจะไหน ผมพูดแล้วครับเจ้านางครับ ผมพูดแล้วครับเจ้านาง ผมพูดแล้วครับว่าเจ้านางเจ็บปวดทรมานขนาดไหน ผมพูดแล้วครับ ผมพูดแล้วครับเจ้านางครับ ผมพูดแล้วครับ You mean Victor die? ต่อให้บ่มีแข็งจดนะครับมีอย่างแกอยู่ข้างน้องเสมอครับ ขอให้ผม สมหวังในความรักนะครับ วิกเตอร์คือความสุขที่สุดเลยเปิดแฮกตัวเนอร์ You put and you keep this memory. ถ้าเป็นไปได้อะปีจะเอามันไปแง่อย่างให้มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่านะปีนะ I never kid before.
Your first time?
น้องก็ฮักปีนะ ในชีวิตนี้ของน้องอะน้องก็มีแต่ปีครับ ขอให้ชีวิตของผมหลังจากนี้ ขอให้สุขสว่างสดใส เหมือนกับเปลวไฟ
打勾勾，
ทาโกโก้
盖印章。
กะอิงจังสัญญานะ
I promise.
Uh, today I will be your guide. I จะ take care you แล้ว I จะพา you ไปแอล
ฮะเย้ บิ่งมาสามบ้านสี่บ้านทำใครบ่ว่างสักคน ก็เลยมีเรื่องให้รบกวนยายเนียนน้อย
นี่หยัง
กะจะอี อันเดี๋ยวแต่แต่จะรบกวนอันโตนมันแน่
นี่หยังอ่ะ
กะจะอีกะอีปอนายกเป็นมาอีมีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน แล้วก็เปิ้นเป็นช่างภาพ อีปอนายกเปิ้นก็ว่าเฮ้อแม่เอ้ยไปป้าเขาไปแอลกัมไปแอลบ้านวงบุรีบ้านคุ้มจะหลวงบ้านไม้เนี่ย
โอ้ ไม่อยากมาหาคนอื่นนะ
กำเนี่ยอู้บ่ฮู้เรื่อง อู้บ่ฮู้เรื่องยายไปอู้ไปได้ก็เขาอย่างไงมาน้อยๆตนเหมือนกันนะยายนะ วันเดียว
ไปช่วยเปิ้น ตัวจะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย เนาะ
อืม น้อยๆไปช่วยยายวัน วันเดียวน้อยๆ
ดังเทียมชื่อหยัง
วิกเตอร์
เออแล้วมึงพูดได้ได้น้อย เออ มันเป็นอย่างไรยาย
มันเป็นอะไรอย่างของมันน่ะ
โอ้
Are you Victor, right?
ใช่ผมสปีเตอร์
Uh, today I will be your guide. I จะ take care you แล้ว I จะพา you ไปแอล You okay ไหม
Of course, they'll be great.
ถ้าตอนจบเราสองคนไม่ได้กู้กันมันก็ขอให้วิกเตอร์มีความสุข ใช้ชีวิตในแบบที่วิกเตอร์เป็นนะ ขอให้วิกเตอร์มีความสุข ขอให้มีความสุข ถ้าหากมีสวาสนาต่อกัน ขอให้เราได้มาเจอกันนะ ฝากความคิดถึง ถึงซันเหลือด้วยนะ
My water?
Hi. You so handsome, you know?
เอ้ามาแล้วแกมามานั่งนี้เร็ว มา ไปเร็ว มา กินข้าว หมูปิ้งนี่ปลาล้ำลำนี่ กินนักๆนี่เอาไว้เถอะ เข้าใจแล้ว กินหมูปิ้ง เดี๋ยวมันจะเย็นเดี๋ยวบื้อนี่ไปเอาน้ำโต๊ะด้วยกัน นี่แกงฮังเลเจ้านี่ล้ำขนาดอ่ะ ลองกินดู เดี๋ยวมันจะเย็น บึดนี่ปี่ปาไปแอวน้ำตก น้ำตกเป็นว่ามันงามขนาดช่วงนี้ น้ำเย็นอ่ะไปเล่นน้ำตกกันโตน
พี่หนานครับ ขอบคุณปีนะครับ ที่รอน้อง
ปีอยู่ข้างนอกเสมอ ปีรออยู่ที่เดิมไม่ว่าน้องจะย่างหยังหรือจะไปไหน
ปีครับ พี่จำเรื่องตุ๊กตาไม้ได้ก็ครับ พี่ย่าให้น้องจิ้มได้ก็ครับ
ได้กะตุ๊กตาไม้ถ้าอยากตั้งชื่อปีอยากขอตั้งชื่อว่าน้องแข็งจดมาเป็นหยังเด้อมาเป็นหยังเด้อมาเป็นหยังนะบ่ฮ้องบ่ฮ้องมันเป็นหยังเด้อบ่เป็นหยัง
My phone gonna die.
คุณก่อนเลย ให้ผมช่วยป่ะ
Ah, sorry, I cannot speak Thai.
อ๋อ Let me help you.
Here you are.
โอเค
ขอบคุณค่ะ You are lifesaver.
Never mind.
ฮักเมาคนงามอยู่นานแบบนี้บ่ได้กัน เป็นไผก็ฮู้ว่าน้องงามกว่าเขาลักไปเสียก่อน เกิดมาบ่เคยได้ป้าได้พบกับคนงาม หัวใจดวงนี้พร้อมทำงาน อยากจะกระซิบฮักน้องสักคำฮาโอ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  แต่ก่อนบ่เคยสนใจผู้ใดหมู่จนจดแล้วเบิดแรงก็ไป เรื่องความรักไม่เคยสนใจเลย แต่พอเจอเธอโลกมันหยุดหมุนเหมือนโดนมากุยคนข้างถนน โอ้เธอเอ๋ยฉันหลงรักเธอ ฉันเองก็กลัว ว่าเธอจะไม่สนใจกัน แล้วฉันก็กลัว ว่าเธอจะมีใครหรือเปล่า เพราะยังไม่ชัวร์แต่อยากเป็นคนนั้นของเธอ แค่ได้แอบชอบเธอมันไม่พอใช่ไหม ฮักเมาคนงามอยู่นานแบบนี้บ่ได้กัน เป็นไผก็ฮู้ว่าน้องงามกว่าเขาลักไปเสียก่อน เกิดมาบ่เคยได้ป้าได้พบกับคนงาม หัวใจดวงนี้พร้อมทำงาน อยากจะกระซิบฮักน้องสักคำฮาโอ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  ฮาโอฮาโอ ฮาโอฮาโอฮาโอโอ โอ ฮาโอ